SooDYorD TaroT สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยอดจะทำคลิป random ให้กับเพื่อนๆครับ โดยปกติแล้วคลิป random ยอดจะทำทุกวันศุกร์นะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันศุกร์ที่แล้ว ศุกร์ที่ผ่านมายอดทำคลิป Pick a Deck เพราะฉะนั้นวันนี้วันอาทิตย์ขออนุญาตทำคลิป random ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยวันนี้นะครับ เป็นคลิป random แต่ว่ายอดใช้หัวข้อในวันนี้ว่า ความจริงใจจากหน้าไพ่มีให้ในคลิป random นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ความจริงใจจากหน้าไพ่มีให้คุณในคลิป random นี้ และถ้าเพื่อนๆตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีนะครับ อธิษฐานสิ่งที่ดีๆ ระลึกถึงสิ่งที่ดีๆ คลิปนี้จะตรงกับเพื่อนๆอย่างเหลือเชื่อทีเดียว ยอดเชื่อแบบนั้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆตั้งจิตตั้งสมาธิ แม้ว่าไพ่จะเป็นคลิป random มันจะกว้างมากๆเลย แต่ว่ายอดเชื่อว่าไพ่ไม่โกหกเพื่อนๆแน่นอนครับ ครูบาอาจารย์ไม่โกหก เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับ ถึงแม้วันนี้เพื่อนๆจะไม่ต้องเลือกไพ่ deck ใดก็ตาม เพราะยอดเตรียมไพ่มาแล้วในฟังใจทาโร่ deck หลัก deck นี้ แล้วก็ไพ่ Oracle Angel Answer deck นี้นะครับ จะใช้เปิดให้เพื่อนๆตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ยอดให้เวลาเพื่อนๆ ห้า วินาที ตั้งสติทำสมาธิและสร้างความศรัทธาที่มีต่อการดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี และขอให้ไพ่ออกมาตามความเป็นจริง ชี้แนะแนวทางสว่างเหมือนเข็มทิศนำทางให้เพื่อนๆอย่างแท้จริงด้วยนะครับ ช่วงเวลานี้ให้เวลาเพื่อนๆ ห้า วินาที ตั้งสมาธิและเพื่อนๆมาดูไพ่พร้อมกันในคลิป random ให้เวลา ห้า วินาทีครับ เชิญได้เลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับที่มาดูคลิป random นี้ทำสมาธิสร้างความศรัทธา ตั้งสติให้มั่นคง สร้างสมาธิให้มั่นคงแล้ว ห้า วินาทีเมื่อสักครู่นี้ ต่อจากนี้ไปนะครับ ยอดจะเปิดไพ่ตามความเป็นจริงให้กับเพื่อนๆนะครับ โดยคลิป random หัวข้อความจริงใจจากหน้าไพ่มีให้คุณในคลิป random นี้ ยอดจะใช้ไพ่ฟังใจทาโร่ deck นี้ ซึ่งเป็น deck หลัก เปิดให้เพื่อนๆตามความเป็นจริงทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันนะครับ โดยไม่ใช้ไพ่ใต้สำรับหลังจากนั้นในตอนท้ายยอดจะมีไพ่ Romance Angel Answer นะครับ Angel Answer deck นี้ สรุปตามความเป็นจริงอีก สาม ใบให้กับเพื่อนๆในตอนท้ายด้วยครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ยอดขอให้เพื่อนๆตั้งสติตั้งสมาธิให้มั่นคงส่งจิตส่งใจมาให้ยอด และไพ่ทั้งสอง deck ที่เห็นอยู่นี้ด้วยนะครับ ยอดขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนี้ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพื่อนๆ deck นี้เคารพนับถือ ได้โปรดเปิดทางและส่องแสงสว่างให้ยอดอ่านไพ่ deck นี้ได้อย่างถูกต้องที่สุด เป็นจริงที่สุด ซื่อสัตย์ยุติธรรมและมีคำแนะนำที่ดีและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากที่สุดครับ กับ Topic Random อีกครั้งหนึ่งความจริงใจจากหน้าไพ่มีให้คุณในคลิปนี้ และคลิปนี้จะตรงกับคุณอย่างเหลือเชื่อเลยครับ ขอให้ไพ่ออกมาตามความเป็นจริงด้วย เริ่มจากใบแรกก่อนจะเปิด สิบ ใบด้วยกันนะครับ พลังงานมันกว้าง มันโดยกว้างมากๆ มันโดยรวมมากๆ แต่ยอดเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงๆ ความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ ความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ทาโร่ ความจริงใจที่ยอดมอบให้เพื่อนๆมีอยู่จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าไพ่จะบอกอะไรเพื่อนๆตามความเป็นจริงบ้าง สิบ ใบด้วยกัน ใบแรกนะครับ ความจริงใจจากหน้าไพ่บอกเพื่อนๆว่า The Hangman กรงทอง เพื่อนๆกำลังถูก โอ้โห นี่เพื่อนๆดูลายไพ่ อันนี้เป็นเหมือนคนเห็นไหมฮะ เป็นรูปร่างคนเลยแหละ นี่ที่เอารอบนอกก่อนนะฮะ ที่เหมือนกาแล็กซี่จักรวาลเนี่ย เป็นรูปร่างคนทีเดียว และตรงนี้เป็นตำแหน่งของหัวใจ หัวใจแล้วมีกรงทอง มีเขากรงทอง Hangman ขังคุณอยู่ไว้อยู่ในกรงทองที่อยู่ตรงจิตใจ เพื่อนๆครับ ยอดอ่านตามลายไพ่และตามความหมายของ Hangman เลยนะ Hangman คือการคิด คิดไม่ตก คิดวกไปวนมา คิด เต็มใจจะคิดด้วย เพราะเพื่อนๆจำเป็นต้องคิด คิดในเรื่องอะไร คิดในเรื่องของเนี่ยครับ เพื่อนๆถูกขังอยู่ในใจ เต็มใจที่จะถูกขัง เพื่อนๆกำลังหมกมุ่น จมปลัก หรือกำลังคิดอยู่กับยึดติดใช้คำนี้ด้วย มี keyword คือคำว่ายึดติดด้วย ยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งหรือเปล่า มันประทับอยู่ในใจเพื่อนๆ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะคิดไม่ตก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆหลงไหล หรือเป็นเรื่อง toxic ก็ได้ ได้ทุกกรณี มันตราตรึง มันประทับอยู่ในจิตใจเพื่อนๆ มันเอาออกจากจิตใจไม่ได้ เอา มันเอาออกมาจากหัวไม่ได้ เอามาจากความทรงจำไม่ได้ มันฝังอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นกรงทองในที่นี้หมายความว่าตัวเพื่อนๆเองกำลังหมกมุ่น กำลังครุ่นคิด กำลังติดกับดักติดอยู่ในกรงของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นี่คือความจริงใจที่หน้าไพ่บอกมาจาก Hangman เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆกำลังอยู่ในภาวะนี้จริงๆ ย้ำ ถ้าเพื่อนๆที่มาดูคลิป Random ในช่อง SooDYorD TaroT คลิปนี้กำลังมีภาวะอย่างที่ไพ่บอกจริงๆ ขอให้เพื่อนๆทำแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นทางออกคือเพื่อนๆจงปล่อยวางให้ได้ ยอดพูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ ว่าปล่อยวางให้ได้ มันยากนะที่จะทำ ยอดรู้มันยาก มันยากพูดง่ายแต่ทำยาก แต่เพื่อนๆต้องทำ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำ เพื่อนๆจะถูกขังอยู่ในกรง อย่างนี้ตลอดไป มันจะประทับอยู่ในใจ มันจะประทับอยู่ในใจแล้วมันเอาออกไม่ได้ แล้วมันก็จะเป็นทุกข์ตลอดไปถ้าเพื่อนๆเอาออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเพื่อนต้องปล่อยวาง ต้อง ต้องฝึกปล่อยอะฮะ มันไม่ใช่ของเรา หรือว่ามัน มันยังไม่เป็นของเรา เพื่อนๆก็ต้องปล่อยมันไปก่อน เพราะฉะนั้นกรงทองนี่อ่ะขออนุญาตขยับ prop ขึ้นไปนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นลายไพ่ด้วย อ่ะนะครับ กรงทองบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังติดกับอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ถ้าติดกับเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆต้องเร่งแล้ว เร่งที่จะปรับปรุงตัวเองให้ออกมาจากภาวะดังกล่าว ไม่งั้นคนที่จะทุกข์ที่สุดไม่ใช่ใคร ตัวคุณเองนั่นแหละ แล้วจะพาให้คนรอบๆข้างที่เขาเป็นห่วงเพื่อนๆ เช่นพ่อแม่ญาติพี่น้อง แฟนหรือคนรักเพื่อนๆ คอยเป็นห่วงเพื่อนๆไปด้วยนะเนี่ย เพราะเพื่อนๆเครียดเพื่อนๆทุกข์เนี่ย กอดเข่าเจ้าจุกอยู่เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงจากหน้าไพ่เรื่องที่หนึ่ง แม่นไหม ตรงไหม ตรงกับเพื่อนๆบ้างไหมครับ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับ ไพ่ใบที่สอง ใบไหนอยากจะออกมาให้เพื่อนๆอีก มาครับ ใบที่ โอ้ย ปาดน้ำตาเลย ปาดน้ำตาเลย เหนื่อยไหม เพื่อนๆ ปาดน้ำตาเลยครับ น้ำตาไหลเลย เหนื่อยไหม เก้าไม้เท้า Nine of Wands เพื่อนๆ ร้องไห้ทำไมอ่ะ เพื่อนๆ เสียใจ เพื่อนๆ เศร้าเนาะ นี่ไง กรงทอง ยึดติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ยึดติดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ยึดติดอยู่กับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ยึดติดอยู่กับความทรงจำใด ความทรงจำหนึ่งหรือเปล่า เหนื่อยเกินไปไหมเพื่อนๆ เด็กที่ เด็กไม่เด็กไหนละ เด็กแรนดอมในวันนี้เหนื่อยไหม เก้าไม้เท้านี่คือคุณเหนื่อยนะ คุณโดน โดนทดสอบ ฟาดฟันต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยมามาก เหนื่อยจนท้อน้ำตาไหลเลย แต่อดทนอีกหน่อยนะ มันจะหลุดพ้น มันจะผ่านไปได้แล้วนะครับ เพราะความหมายของเก้าไม้เท้าคือโดนทดสอบหนักมาก เหนื่อยมาก ทรมานมาก เสียใจก็มาก เสียแรงกายแรงใจก็เยอะ แต่สุดท้ายผ่านไปได้นะเพื่อนๆ ย้ำ สุดท้ายผ่านไปได้นะ เหนื่อยหน่อยนะ อดทนหน่อยนะ ปรับตัวเองหน่อยนะ อย่ายึดติดกับอะไรมากนะ เพราะอย่างที่ยอดบอกตั้งแต่แรกแล้ว คนที่ทุกข์ไม่ใช่ใครเลย ตัวเพื่อนๆเองคนเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหนื่อยยอดทราบ มันเหนื่อย มันหนัก แต่ต้องทำให้ได้นะ ถ้าทำไม่ได้ ตัวเพื่อนๆเองก็จะเศร้า จะทุกข์ จะหนัก จะเหนื่อยอยู่อย่างนี้ต่อไป ยอดคงช่วยอะไรเพื่อนๆไม่ได้ นอกจากอ่านเพื่อนๆเนี่ย อ่านไพ่ให้เพื่อนๆตามความเป็นจริง แล้วคอยให้กำลังใจอยู่อย่างเนี้ย ไม่ได้พูดอย่างโลกสวยนะ พูดจริงๆ เพราะยอดก็ช่วยอะไรเพื่อนๆไม่ได้ คนที่ช่วยเหลือเพื่อนๆได้คือตัวเพื่อนๆเองเท่านั้น ยอดมีหน้าที่สื่อตามหน้าไพ่ให้เพื่อนๆได้ความจริงใจที่สุดแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเอาไป adapt apply ปรับใช้ถ้าเหนื่อยเกินไป อย่าร้องไห้ อย่าทำร้ายตัวเองด้วยความทุกข์ความเครียดอีกเลยนะ หลุดออกมาปล่อยวางไป และเดินไปตามวิถีของเราดีกว่านะครับ ไพ่ใบต่อไปใบที่สาม มาครับ ใบที่สามนะ โอ้โห ดาวเรือง ดาวโรย Queen of Pentacles พระราชินีถือเหรียญ พระราชินีถือเหรียญเนี่ย จริงๆแล้วเพื่อนๆ คำว่าดาวเรือง ดาวโรย เพื่อนๆนึกออกไหม วันหนึ่งเรืองรุ่งเรืองขึ้นมา ก็มีวันร่วงโรยไป ย้ำ ดาวเรือง วันหนึ่งมันเรืองขึ้นมา มันบานออกมา วันหนึ่งก็เป็นดาวโรย บานเสร็จแล้วมันก็แห้งเหี่ยวไปตามกาลเวลาแล้วมันก็หลุดโรยร่วงไป เพราะฉะนั้นชีวิตเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ยอดบอกเห็นไหมว่าไพ่ทำไพ่ทุกครั้งเลย ทำคลิปทุกครั้ง ทำไพ่ทุกครั้ง ความหมายสอดคล้องล้อกันมาอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ยอดไม่โกหกเพื่อนๆเลยนะ ดาวเรืองดาวโรยเนี่ย เพื่อนๆไปยึดติดกับอะไร ร้องไห้เสียใจมากแค่ไหน วันหนึ่งมันก็จะผ่านไป วันหนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆอยากจะยึดติดมันให้ได้ อยากจะได้มันมาครอบครอง แต่วันหนึ่งเมื่อถึงเวลามันก็ต้องจากไป วันใดวันหนึ่งก็ต้องจากไป เหมือนดอกดาวเรืองที่เรืองรุ่งเรืองบานขึ้นมา วันหนึ่งมันก็ต้องร่วงโรยโรยราลงไป เพราะฉะนั้น Queen of Pentacles บอกว่าจริงๆขุมทรัพย์ที่สำคัญที่สุดอยู่ในมือเพื่อนๆแล้วนะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเนี่ย เหรียญคือขุมทรัพย์ คือเงิน คือของมีค่า ของมีค่าที่สุดอยู่ในตัวคุณแล้วก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ ของที่มีค่าที่สุดอยู่ในมือคุณแล้วก็คือชีวิตจิตใจคุณนั่นแหละ คุณเห็นคุณค่าในตัวเองบ้างหรือยังเนี่ย คุณจะไปทุ่มเท จะรักคนอื่น โดนขังลุ่มหลงอยู่ในกิเลสวังวนความรัก รักที่ไม่สมหวัง รักที่เขาไม่ได้สนใจเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆรักตัวเองหรือยัง มานั่งร้องไห้ปาดน้ำตาคุณรักตัวเองมากพอหรือยังครับ เพื่อนๆที่มาดูคลิปแรนดอมนี้ คุณรักตัวเองมากพอไหม และคุณลืมไปหรือเปล่าว่าสัจธรรมของโลกของเราวันหนึ่งมันรุ่งเรือง คนที่คุณอยากได้เขามาครอบครอง แต่วันหนึ่งสักวันเมื่อคุณได้ครอบครองเขาแล้ว คุณลองคิดดีๆ วันหนึ่งก็ต้องจากกัน และเวลาคุณครอบครองเขา เขาเป็นของคุณ คุณคิดว่าจะมีความสุขตลอดเวลาทุกวันไหม หรือจะมีวันที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน แล้วก็มีความทุกข์อีก มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณรักตัวเองมากพอหรือยัง คำว่ารักตัวเองมากพอหรือยัง หมายความว่าตัวคุณ อ่า ดูแลตัวเอง ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยการเครียดทุกข์ แล้วก็มานั่งกอดเข่าเจ้าจุกเสียอกเสียใจหรือยัง เพราะฉะนั้นไพ่บอกเพื่อนๆตามความเป็นจริงเลยนะว่าทุกอย่างของมีค่าที่สุดสิ่งมีค่าที่สุดอยู่ในมือคุณแล้ว ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละนะครับ ต่อมาใบที่สี่ ความจริงใจจากหน้าไพ่มอบให้คุณในคลิปนี้นี่ฮะหงายมาเองเลย จะสลับแล้วหงายออกมาเองนี่คืออะไร คือทะเลสีดำ Six of Swords หกดาบ หกดาบ ความหมายของหกดาบคือการเอาทุกข์ การเอาเรื่อง toxic การเอาเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆเสียอกเสียใจ กังวล เครียด เอาไปปล่อย เอาไปลอยทิ้ง หกดาบความหมายดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี ยอดเคยบอกเพื่อนๆหลายครั้งแล้ว ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้สุดยอดทาโร่จะทราบว่ายอดพูดเสมอว่าตั้งแต่ไพ่ชุดดาบนะฮะ ธาตุลมชุดดาบเนี่ย ความหมายไม่ค่อยดีนัก ก็จะมีที่ดีหน่อยก็หนึ่งดาบกับหกดาบ ยอดก็พูดอยู่เสมอใช่ไหมครับ หกดาบเนี่ย ทะเลสีดำ หก Six of Swords เนี่ย หกดาบคือเพื่อนๆเอาความทุกข์ไปลอยทิ้งไป ลอยทิ้งน้ำ ลอยทิ้งทะเล ลอยทิ้งมหาสมุทรไป เพราะว่าถ้าเพื่อนๆทุกข์ใจไป คนที่จะทุกข์ใจที่สุดก็คือตัวคุณเองไม่ใช่ใคร และพาลจะพาให้คนรอบข้างทุกข์ไปด้วย อย่างที่ยอดอ่านไปในเก้าไม้เท้า แล้วก็แฮงแมนไว้แล้ว จำได้ใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเห็นไหม แม้แต่ลายไพ่ลายนี้เห็นไหม ตรงที่ปากกายอดชี้อยู่ ยังเป็นภาพหญิงชายก็มีความรักแต่รักในเงามืด เหมือนปรับทุกข์ปรับความเข้าใจกัน ทะเลเป็นสีดำอยู่ในความมืด เพราะฉะนั้นเมื่อมันถึงอยู่ในคราวมืด อยู่ในคราวที่มันยังอึมครึมเหลือเกิน คุณไม่ต้องไปยึดติดกับอะไร คุณปล่อยความทุกข์ toxic นั้นทิ้งไปเถอะ คุณอย่าไปยึดติดให้มันเครียดให้มันทุกข์ให้มันกังวลใจอีกเลยนะครับ เมื่อคุณไม่ toxic แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น เพื่อนๆจะอาจจะถามว่าแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นได้ยังไงล่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นได้สิ ถ้าคุณมี สติตั้งมั่นพอ ถ้าคุณมีสติกำกับจิตใจตัวเองมากพอ คุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วทางออกมันไม่ได้ยากเลยนะ ทางออกมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ใกล้ตัวเพื่อนๆมากๆด้วย เพียงแต่ตัวเพื่อนๆเองไม่เคยคิดจะมอง ไม่เคยคิดจะตั้งสติให้ดี แต่กลับไปคิดวุ่นวายสับสน กังวลเครียดทุกข์ แล้วมันก็คิดอะไรไม่ออก เพราะฉะนั้นเอาไปปล่อยไว้เถิด หก หกดาบเนี่ย Six of Swords เนี่ย ปล่อยทิ้งน้ำไปความทุกข์ทั้งหลาย จะได้มีสติลืมหูลืมตาตาสว่างเสียทีนะครับ ยอดไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนๆนะ ยอดพูดตามความเป็นจริงตามหน้าไพ่ มาดูใบที่ห้าครับ วันนี้จะเปิดทั้งหมดสิบใบด้วยกัน มาดูใบที่ห้า ใบที่ห้าจะบอกอะไร ครึ่งทางแล้วครับ อืม <laughs> Four of Cup น้ำเต็มแก้ว สี่ถ้วย บางทีเพื่อนๆอาจจะปฏิเสธ ปฏิเสธคำแนะนำดีๆจากคนใกล้ชิด เพื่อนๆอาจจะหลงลืมไปว่ามีคนรอบข้างที่เขาหวังดีกับเพื่อนๆ เคยให้คำแนะนำเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆก็กลับมองไม่เห็นคุณค่า หรือไม่ได้ใส่ใจสนใจหรือนำพาคำแนะนำเหล่านั้นจากคนรอบข้างเพื่อนๆไปซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสี่ถ้วย เพื่อนๆครับ สี่ถ้วยนี่คือเหมือนกับเพื่อนๆปฏิเสธโอกาสบางอย่าง ปฏิเสธบางสิ่งที่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี เหมือนเพื่อนๆทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอะครับ น้ำเต็มแก้วคือรินอะไรลงไปก็ไม่รับอีกแล้ว ทำไมถึงไม่รับอีกแล้ว เพราะมั่นใจและทะนงตนว่าตัวเองรู้แล้ว ตัวเองฉลาดแล้ว ตัวเองเข้าใจแล้ว ตัวเองปรุโปร่งหมดแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วมันยังไม่ใช่ ยังมีอีกหลายอย่างหลายเรื่องในโลกนี้ที่เพื่อนๆยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ นี่ด้วยหรือเปล่าที่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆต้องมาคิดมาเครียดมาเสียน้ำตา เพราะเพื่อนๆเต็มแก้วหรือเปล่า เพื่อนๆหลงลืมไปว่ามีคนเขาหวังดีกับเพื่อนๆ คอยให้คำแนะนำ คอยพูด คอยเตือน และเพื่อนๆไม่สนใจอยู่หรือเปล่า อันนี้ยอดไม่ทราบนะ ยอดอ่านตามหน้าไพ่ที่ปรากฏออกมา ซึ่งแนวโน้มมันมาทางนี้ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองเปิดใจรับด้วยความเป็นจริง แล้วเพื่อนๆก็ลองพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วกัน ว่าไพ่บอกถูกต้องหรือไม่ เพราะยอดเชื่อว่าคลิปนี้ตรงเหลือเชื่อ คลิปแรนดอมแต่ตรงเหลือเชื่อนะครับ ต่อไปใบที่หกครับ มาดูกันว่าไพ่ใบไหนเจาะมาให้เพื่อนๆอีกครึ่งหลังแล้วครับ ใบที่หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ นี่คือใบที่หก มาครับ โอ้โห ยิ้มสู้ My King ชัดเจนไหมเพื่อนๆ ยิ้มสู้ ไพ่ก็อวยพรเพื่อนๆนะ My King ตัวเพื่อนๆเอง เพื่อนๆ My King King คือกษัตริย์ ตัวเพื่อนๆเองนั่นแหละ เป็นใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตเพื่อนๆลิขิตเอง ยิ้มสู้กับปัญหาซะ ร้องไห้มาเยอะแล้วเห็นไหม ไพ่ก็ยังบอกเลยให้ยิ้มสู้ ปัญหาเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้มีตลอดแน่นอน ย่อมจะไม่โลกสวยพูดแต่แง่ดี บอกไปเลยว่าเด็กนี้ยังไงเพื่อนๆก็ยังอยู่ในวังวนของความคิดยึดติดอยู่ เพราะเพื่อนๆเป็นคนคิดเยอะคิดมาก ที่มาดูคลิปเนี้ย ที่มาดูแรนดอมเนี้ย คนที่ถูกดึงดูดให้เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณเป็นคนคิดมากโดยพื้นฐานพื้นดวงของคุณ คิดแล้วเอาออกจากใจยากมาก เพราะฉะนั้น มันจึงต้องใช้เวลาค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไง ถึงยอดถึงพูดตั้งแต่แรกไงว่าพูดมันง่ายทำมันยาก เพราะฉะนั้นคุณต้องยิ้มสู้กับปัญหาทุกอย่างที่มันติดอยู่ในจิตใจของคุณ เพราะตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนที่ยึดติดยึดเหนี่ยวมันไว้ เพราะฉะนั้นยิ้มสู้กับปัญหานะครับ ทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้ เพราะชีวิตคุณคุณลิขิตเอง คุณฟังคนรอบข้างได้ แต่คุณเอามาประมวลผลตามสไตล์ตามวิธีของคุณ แล้วคุณจะพบทางออกอย่างน่าอัศจรรย์เหลือเชื่อจริงๆ ใบที่เจ็ดครับ มาดูกัน ใบที่เจ็ดนี้คืออย่างฟ้าถามทะเล nothing ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตเพื่อนๆ เพื่อนที่เพื่อนๆมานั่งทุกข์มาบอกว่าชีวิตเพื่อนๆมี toxic ต่างๆ nothing คือมันไม่มีอะไรเลยจริงๆ ทุกอย่างล้วนเกิดจากการปรุงแต่ง ทุกอย่างล้วนเกิดจากการที่เพื่อนๆสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้น ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันจะดีมันก็ดีครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามัน toxic มันก็ toxic เพื่อนๆเสียใจมันก็เสียใจ เพื่อนๆคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ มันก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าคิดว่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ ทุกอย่างไม่มีอะไร อยู่ที่ตัวคุณ คุณสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้น คุณเป็นคนประดิษฐ์มันขึ้นมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ คุณลองถามตัวเองดูสิ คุณก็รู้อยู่ทั้งรู้อะ รู้อยู่เต็มอกด้วย คุณที่มาดูคลิปเนี้ย ว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างไปผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร แต่บางทีคุณก็ไม่ได้ห้ามใจตัวเองใช่ไหม คุณก็เลือกที่จะทำ เมื่อคุณเลือกที่จะทำ สิ่งที่คุณต้องยอมรับ ก็คือผลที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความเครียด เห็นไหมฮะ ยอดไม่ต้องพูดอะไรเลย ไพ่ออกมาสอดคล้องล้อกันเสมอ ยอดถึงบอกไงครับว่ายอดเชื่อว่าครูบาอาจารย์ไม่โกหกหรอกครับ ยอดไม่เคยโกงเพื่อนๆ ยอดทำไพ่ทุกคลิป ยอดสลับให้เพื่อนๆเห็นเห็นอยู่เนี่ย แล้วยอดก็ไม่ทราบด้วยว่าใบไหนจะออกมา ยอดไม่รู้จริงๆ ไม่เคยเลือกเลย เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งออกมาผ่านหน้าไพ่ให้ยอดอ่านให้เพื่อนๆฟังตามความเป็นจริงทั้งนั้นละฮะ มาครับ ใบที่แปด พื้นที่เล็กๆ <laughs> Six of Cup <laughs> เพื่อนๆ บทเรียนราคาแพงของเพื่อนๆ คือในอดีตที่ผ่านมา ตัวคุณอาจจะตามใจตัวเองมากเกินไป โดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ จริงหรือเปล่ายอดไม่ทราบ กรุณาคอมเมนต์มาหน่อย แจ้งให้ทราบหน่อยว่าจริงไหม เพื่อนๆเป็นคนค่อนข้างตามใจตัวเอง ตามใจตัวเองหมายถึงว่าเพื่อนๆก็มีพื้นที่ของเพื่อนๆนั่นแหละ เพื่อนๆกำลังจะพูดว่าฉันอยากจะทำอะไรก็ได้ เพราะฉันมีพื้นที่ของฉัน เป็นสิทธิ์ของฉันที่ฉันจะทำ จริง ไม่เถียงทุกคนทำได้ ยอดก็มีพื้นที่เล็กๆของยอด เพื่อนๆก็มีพื้นที่เล็กๆของเพื่อนๆ แต่พื้นที่เล็กๆของแต่ละคนนั้นมีขนาดเล็กไม่เท่ากัน บางคนเล็กแต่ใหญ่สำหรับคนอื่นก็มี บางคน เล็กคือเล็กจิ๋วเล็กจ้อยไปเลยก็มี พื้นที่เล็กในที่นี้หมายความว่าตัวเพื่อนๆเองนะครับ ที่มาดูคลิป random นี้ คุณมีความตั้งใจ มีความฝันว่าอยากจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์ คุณอยากมีคนที่ดีเข้ามา เพราะคุณมีบทเรียนที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรัก นี่ย้อนอ่านตามหน้าไพ่ตามความหมายนะ Six of Cups เนี่ยมันคือรักต่างวัย รักทางไกล รักต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างประเพณีต่างอำเภอต่างตำบล แต่หมายความว่าตัวเพื่อนๆเองก็สามารถทำให้ความรักนั้นเป็นไปได้ แต่การที่มันเป็นไปได้แล้วมันไม่ค่อยยั่งยืนนั้น เพราะเพื่อนๆทำตามใจตัวเองเกินไป เพื่อนๆไม่ฟังคำแนะนำของใครทั้งนั้น เพราะเวลาเพื่อนๆมีความรักเพื่อนๆจะคิดว่าเนี่ยสเปคของฉัน เนี่ยฉันชอบคนเนี้ยก็ฉันจะชอบคนเนี้ยชีวิตของฉันฉันเลือกเอง โดยไม่ได้ฟังคำทัดทานของใคร สุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจ น้ำตาไหล ไหลพราก เหน็ดเหนื่อย เพราะไม่ได้ศึกษากันให้ดีก่อน อยากสมหวังด้านความรัก ตั้งสติให้มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นรักต่างวัยรักทางไกล ต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ต่างประเพณีก็แล้วแต่ แต่เชื่อเถอะ มันจะเป็นไปได้ ถ้าเพื่อนๆตั้งสติให้ดี อย่าตามใจตัวเอง อย่าปล่อยให้กิเลสกันตัณหานำทางเพื่อนๆไป ขอให้เพื่อนๆมั่นคงในความรักดีแล้ว แต่จงใช้เวลาศึกษากันให้มากพอ อย่าหลงรักเพียงแค่เปลือกนอก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันเป็นของแค่เปลือก มันเป็นกระพี้ มันไม่จีรัง และมันก็ไม่ยั่งยืน เพราะไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆยึดถึงแต่กระพี้ แต่กับเปลือก คุณได้คู่ครองเร็ว เอาไปโชว์ เอาไปอวดคนอื่นได้เร็ว แต่สุดท้ายคุณเองนั่นแหละก็ต้องมานั่งเสียใจ เพราะมันไม่เคยยั่งยืนเลยครับ บทเรียนจากหนหลัง สอนในปัจจุบันได้ไหม เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ ต่อไปใบที่เก้า ใบที่เก้าแล้ว มาครับ โอ้ย อันนี้เลย หรือ Four of Pentacles หรือ นะครับ Four of Pentacles หมายถึงเพื่อนๆ เพื่อนๆ หรือคำว่าหรือนี่โยงมาจากพื้นที่เล็กๆ หรือ หรืออะไร เดี๋ยวดูใบสุดท้าย ไพ่จะบอกว่าหรืออะไรนะครับ หรือในที่นี้คือบางทีเพื่อนๆก็มี มีมุม มุมที่รักตัวเองบ้าง แต่ก็แพ้ แพ้ความต้องการในจิตใจ ยอดรู้และปัญหาที่เกิดขึ้นคือเพื่อนๆไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้เลย เวลาเพื่อนๆต้องการเพื่อนๆก็อยากได้ เพื่อนๆอาจจะอ้างว่าเฮ้ยฉันก็หักห้ามใจตัวเองนะ แต่เชื่อไหมร้อยละแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้เท่านี้เลยนะ แม้เป็นคลิป Random General Reading นะ แต่ยอดเชื่อว่า แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ห้ามใจตัวเองไม่อยู่ สุดท้ายก็ใจอ่อน สุดท้ายก็ไม่ได้ทำตามที่พูด จะอดทนแค่ไหน แพ้ใจตัวเองทุกที เมื่อแพ้ใจตัวเองทุกที ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นอย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยแหละครับ มี Four of Pentacles ขึ้นด้วย บางทีก็รักตัวเอง แต่เวลาเพื่อนๆจะรักตัวเอง ก็ต้องให้เนี่ยนาฬิกาทรายทำงานก่อน ให้วันเวลามันผ่านไปให้เห็นธาตุแท้ ให้เห็นความจริงบางอย่างก่อน ถึงจะยอมเข้าใจ ยอมเปลี่ยนแปลง ทำเลยไม่ได้เหรอ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจไง อันนี้ยอดถามเพื่อนๆตามความเป็นจริงนะครับ ใบสุดท้ายนี่หรือใช้พื้นที่เล็กๆ หรือ หรืออะไรมาดูใบสรุปใบสุดท้าย เป็นใบสรุปของกองและเชื่อมกับใบที่เก้าด้วย มาดูกันครับ ความหมายจะสอดคล้องหรือไม่ หรือกลัว <laughs> เพื่อนๆ กลัว Nine of Swords เก้าดาบ นี่เป็นเหตุเป็นผลไหม เดี๋ยวขออนุญาตวางไพ่ที่เหลือก่อน อ่ะ โอเค ใบที่แปด พื้นที่เล็กๆ Six of Cups อ่านไปแล้วจำได้ไหม พื้นที่เล็กๆ ใบที่เก้า หรือ Four of Pentacles หรืออะไร กลัว Nine of Swords เครียดทุกข์ วนกลับมาเรื่องเดิม เครียดทุกข์ ย้อนกลับไปใบแรกกรงทอง ติดหล่มความคิด เนี่ย แล้วจะไม่แม่นเหลือเชื่อไหม จะไม่ตรงเหลือเชื่อไหมที่ยอดวงเล็บในหัวข้อคลิปในวันนี้ว่าตรงเหลือเชื่อไหม ไพ่เป็นเหตุเป็นผลกัน เพื่อนๆกลัว กลัวจะโดดเดี่ยว กลัวจะเปลี่ยวเหงา กลัวโดดเดี่ยว กลัวเปลี่ยวเหงา แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆอยู่คนเดียวได้ แต่เพื่อนก็คิดไปเอง ปรุงแต่งไปเอง ตรงไหมอย่างที่ยอดพูด ตั้งแต่แรกๆที่มานั่งร้องไห้เสียใจ ทุกอย่างปรุงแต่งเองทั้งนั้น จริงๆอยู่กับตัวเองก็อยู่ได้ เนี่ยเน้นไปที่เรื่องของความมั่นคงทางในชีวิต เรื่องของจิตใจ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย เพื่อนๆกลัว กลัวที่อยู่คนเดียว ทั้งที่บางคนเกิดมาก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีคู่นะ บางคนเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ดำรงชีวิตแบบไม่ต้องมีคู่ก็อยู่ได้ ไม่ต้องมีคู่ฉันก็สำเร็จได้ ไม่ต้องมีคู่ครองฉันก็ไปข้างหน้าได้ ไม่ต้องมีคู่ครองฉันก็มีความสุขในชีวิตได้ แต่เพื่อนๆเลือกที่จะกลัว กลัวสิ่งเหล่านั้นไปล่วงหน้า ทั้งๆที่จริงๆแล้วเพื่อนทำได้สบายมาก เพราะฉะนั้นเมื่อไขว่คว้าในสิ่งที่บางทีมันอาจจะไม่เป็นตัวเรา ก็ทำให้เพื่อนๆเกิดความหวาดกลัวหวาดระแวง ตระหนก เครียด ทุกข์ และสุดท้ายก็วนกลับไปลูปเดิม อยู่ในกรงทอง อืม เนี่ยแหละครับ คือความเป็นจริงจากหน้าไพ่ที่บอกมาตามความเป็นจริงอะนะ สิบใบ ยอดการให้เพื่อนๆตามความเป็นจริงทั้งหมดแล้วล่ะครับ ยอดเองก็ พูดตามตรงว่ายอดก็ไม่ได้อวยเพื่อนๆ หรือก็ไม่ได้สาปแช่งอะไรเพื่อนๆ แต่อ่านตามหน้าไพ่นี่คือความจริงจากหน้าไพ่นะ เพื่อนๆก็ลองรับฟังไว้ด้วยวิจารณญาณของเพื่อนๆเองดูนะครับ ทีนี้มาดูไพ่สรุป สาม ใบจากไพ่ Oracle อ่า Angel Answer นะครับ คำตอบจากนางฟ้า จักรวาล เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือ เดี๋ยวสลับเสร็จแล้วจะดึง สาม ใบบนออกมาเลยครับว่า สาม ใบบน อยากจะสรุปอะไรให้เพื่อนๆตามความเป็นจริงบ้างมา มาเรียบร้อย ใบแรกสรุปว่า Recovery เพื่อนๆต้องฟื้นฟูตัวเอง โหเนี่ย ไพ่คนละเด้งคนละสำรับยังสอดคล้องกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ไพ่สรุปนะเนี่ย Recovery ฟื้นฟูตัวเองได้แล้ว กลัวมาเยอะแล้วนะ เครียดมาเยอะแล้ว ท็อกซิกมาเยอะแล้ว ร้องไห้มาเยอะแล้ว Recovery ตัวเองหน่อยเถอะนะครับ Recovery แปลว่าเพื่อนๆกลัวมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อกลัวมาเยอะแล้ว ฟื้นฟูตัวเองหน่อย รักตัวเองให้มากๆนะครับ เมื่อรักตัวเองมาก และเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามา คนเราอะสิ่งดีจะเข้ามาต่อเมื่อเรารู้จักรักตัวเองนะครับ รักตัวเองให้มากพอ และ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองแหละฮะ ใบที่สอง Big Happy Change ถ้าเพื่อนๆฟื้นฟูตัวเองได้ ปรับปรุงตัวเองได้ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จะเข้ามาสู่คุณ นี่คือไพ่สรุปจากเทวดานางฟ้าจักรวาลให้เพื่อนๆนะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆทำได้นี่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จะมาเป็นของเพื่อนๆทันทีเลยนะครับ และไพ่สรุปใบสุดท้าย If you believe ถ้าคุณเชื่อ ขนลุกไปหมดแล้วเพื่อนๆ ไพ่สอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อ เพื่อนๆก็เห็นเห็นอยู่เนี่ย คุณต้องฟื้นฟูตัวเอง ถ้าคุณฟื้นฟูตัวเองได้ ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ ความสุขอย่างใหญ่ๆ บิ๊กๆ อ่า การเปลี่ยนแปลงอย่างบิ๊กๆ ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณเชื่อ คุณทำ จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ นี่คือความจริงจากหน้าไพ่ในคลิป Random ในวันนี้ที่ออกมาให้เพื่อนๆ ซึ่งยอดก็ตั้งใจทำให้เพื่อนๆตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ความจริงใจนี้ส่งผลให้เพื่อนๆลองเอาไป adapt apply ด้วยวิจารณญาณของเพื่อนๆ ให้ชีวิตเพื่อนๆประสบความสุขความสำเร็จ ใครก็ตามที่ยังติดอยู่ในชนักติดหลังบางอย่างอยู่ ขอให้พบทางสว่างเหมือนเข็มที่นำทางจากไพ่คลิปนี้ ยอดตั้งใจทำให้เพื่อนๆด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์ ยอดเชื่อว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูก็แล้วแต่ในคลิป Random ในช่องของยอดยอดไม่รู้ แต่เพื่อนๆที่เข้ามาดูมาฟังถึงตรงนี้ นี่คือพระพรจากจักรวาล พระพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพรจากครูบาอาจารย์ในหน้าไพ่ที่มอบให้เพื่อนๆ ก็ขอให้พบทางออกและพบการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ ในเร็ววันนี้ฟื้นฟูตัวเองซะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองซะ ถ้าคุณเชื่อมันจะเป็นจริงครับ ทั้งหมดนี้คือการอ่านตามความเป็นจริงในคลิป Random ในวันนี้ ความจริงใจจากหน้าไพ่มีให้คุณในคลิป Random นี้ ซึ่งตรงอย่างเหลือเชื่อ ยอดวงเล็บไว้ให้ ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับฟังไว้ด้วยวิจารณญาณ และขอให้เกิดสิ่งดีๆกับเพื่อนๆนะครับ ต้องขอบคุณไพ่ทุกใบที่ออกมาตามความเป็นจริง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้ตัวยอดเอง และช่อง SooDYorD TaroT เสมอมา ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากทุกท่านให้กำลังใจยอดด้วยนะครับ ด้วยการช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง SooDYorD TaroT ไว้ให้ยอดด้วยนะ และยอดจะกลับมาพบกับเพื่อนๆชาว SooDYorD TaroT ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ยอดลาทุกท่านไปก่อนนะ ขอให้โชคดีมีความสุขและประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ